ตาม85อยู่3ตัวนี้ ใครชอบซื้อนะครับใครไม่ชอบไม่ต้องซื้อ76เลขดังเลขดังทุกคนรู้อยู่แล้วแหละเพราะคนแชร์ลงเฟซตัวเองนะครับแชร์ลงเฟซตัวเองคนละ1แชร์พอ ปอขอไม่เขียนนะไม่ต้องเขียน เดี๋ยวให้จดเอาเลยเดี๋ยวเตรียมปากกา กระดาษนะครับเตรียมปากกาแล้วก็กระดาษพอ นะครับใครอยาก จดเอาจดเอาจดเอานะครับเดี๋ยวจะบอกพร้อมๆกันเดี๋ยวรอคนก่อนแป๊บเดียวไม่นานนะครับแป๊บเดียวไม่นาน ปอขอคนละ1แชร์พอ685ใช่ไหม85 38ค่ะใช่ไหม35เดี๋ยวรอจดนะเดี๋ยวรอจดสวัสดีทุกคนเด้อ1ปอจะบอกว่า ใครที่อยากเข้ากลุ่ม กดเลข1มาให้ปอหน่อย เดี๋ยวปอจะให้จดนะ วันที่16เนาะแมนบอ16นี่เนาะพี่น้องเนาะ ชอบตามชอบซื้อตรงใจซื้อ ไม่ตรงใจไม่ต้องซื้อ บอกตรงๆบ่ว่ากัน ชัดเจนแล้วเนาะอยากตัดตัดไม่อยากตัดไม่ต้องตัดแล้วแต่ดวงจะออกตัวตัดหรือจะออกตัวตรงจะออกข้ามตัวจะออกอะไรก็ตามถ้ามันมีใน3ตัวนี้ ถ้ามันมีใน3ตัวนี้นะ แมนครับ เอาตามนั่น ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนคำชมหลายๆอย่างนะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลขตัวนี้มันเป็นเลขรถพอด้วย อ่ะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอนะใครอยากเข้ากลุ่ม add ไลน์ ตรงที่ปอปักมุดนี่นาไล่สดนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ @PORR ย่ามเขาให้เขาเฝ้าเขา ย่ามเขาให้เขาเฝ้าเขา ไปแต่หำก็ได้ ไปแต่หำไปแต่โตบ่มีบ่ได้เสียค่าอิหยังบ่ได้เสียค่า นู่นนี่นั่นบ่มีค่าเข้ากลุ่มมาแต่โตก็ได้ มีแต่หำก็ได้บ่เป็นหยัง เข้าได้ คนเล่นหวยต้องตัดเล่นอ๋อแมนแล้วแต่เด้อแล้วแต่ดวง เห็นไหมทุกคนเห็นไหมอู้มันยาวเนาะ ฟัน9บนโอ้คือบอกแห้งแถะฟัน9บนนะคะทุกคน ฟัน9บนนะครับฟันที่9บน นะครับ894 894แคปไว้ ไลฟ์สดนี้ปอขอเก็บไว้นะ ใครที่ไม่แชร์ฟ้าวแชร์นะครับใครที่ไม่แชร์รีบแชร์เลย เขากุม น้องปอเขากุมมีเลขอีหยังแน่จ้ามีทุกเลขจ้าพี่น้องซื้อเอาเลย ห้าน้อยล่าวเลี้ยวมักอีหยังซื้อเอาอยู่ในกลุ่มโอ้ยแตกสวดสวด พุ่น แตกสวดสวดพี่น้องมักอีหยังมักล่าวมักไทยมักอีหยังพุ่นไปหาซื้อเอาเลย ฮานอยวันนี้ก็แตกนะครับเมื่อวานก็แตก ไม่ใช่เข้านะหัวแตกนะครับ สวัสดี 1,100 คน ไปหาโดนมากโดนไหมโดนมากทุกคนโดนมาก ชอบ94อีนี้ก็ชอบ94ใครว่าเลขดังออกก็แล้วแต่ มาก89ตัดเล่นด้วยปัญหามันมาตัวนี้ปัญหามาตัวนี้ปัญหามาตัวนี้ปัญหามันมาจังสินะตัดเล่นน้ำ ไผตัดบ่ตัดก็แล้วแต่894นะ ปอฟันแล้วนะคือ9บน9บน เดี๋ยวร่างรอ เดี๋ยวร่าง <coughs> คอยเว้าคอยแต่นั่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวล่างรอนะ ขอบคุณจ้าขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนนะ ฟัน9ฟัน9 3ตัวฟัน9ตรงกับป้ายทะเบียนรถเลยใช่ไหมอู้ขอให้รวยๆเด้อ อ่ะปอให้แคปแล้วนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มฝ้าวเข่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้เข่าเด้อ ยามเลขเข่าดูๆปอให้เข่าเด้อ ยามเลขเข่าดูๆพี่น้องก็สิเข้ายากแน่ยามปอเลขบ่ทันได้เข้าดูๆจังซี่มันสิเข้าง่ายแต่ยามปอบอกตรงๆว่าตอนนี้เลขปอบ่ทันได้เข้านะครับแต่ถ้าเลขเข้าน่ะมันสิเข้ายากๆแน่จักหน่อยพี่น้องก็รู้อยู่ดอก ถ้าผู้ใดส่งดังๆแน่ส่งเลขเข้าดูๆแน่นี่สิเข้ากลุ่มยากๆดอก ปอก็สิเล่นโตคือกันละวะ ยามจังซี่ก็ฟ้าวเข้ายามเลขบ่ทันได้เข้าก็ฟ้าวเข้า พอเลขเขาเข้าแล้วโอ้กูอยู่ในกลุ่มแล้วกูซวง ขอบคุณมากๆใครแชร์ให้ก็ขอไปหาซื้อล๊อตเตอรี่ได้เลยนะ จะซื้อ89ก็ได้894เนี่ยปอชอบตัวนี้มาก ปอชอบตัวนี้มากแต่ปอชอบ94ปอ2ตัวปอชอบ94เพราะว่ามันเป็นเลขป้ายทะเบียนรถปอนะครับแล้วมันเลขยังไม่ออกเลย เลขยังบ่ออกฟาวเนี่ยปอชอบตัวนี้ ปอ3ตัวปอชอบปอนี้ตัวนี้ปอก็จะซื้อตัวนี้แล้วก็2ตัวปอคิดว่าปอจะซื้อตัวนี้98น่าจะถ้ามาก็มาล่างนะไม่อาจจะมาบนไหมไม่รู้ <laughs> ดีบ่เหงาเลยเห็นบ่เขาบอกสิแหละพี่น้องพ่อได้เว้าได้หัวกัน กอตัวนอนก่อเด้อน้องปอ ดึกแล้วค่ะไปพี่น้องไปหาหลับหานอนบ่บากัน